สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Renato Sanches นะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้า ฟุตเก้า work rate high high ถนัดเท้าขวา skill move สี่ดาว แล้วก็ weak foot สี่ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Shadow และก็ option ที่สองเนี่ยจะเป็น Catalyst แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Shadow เนี่ย perfect มากๆ แล้วก็ในส่วนของ Playstyle Plus เนี่ยก็จะมี Long Ball Pass Jockey แล้วก็ Technical Plus ครับ ส่วน Playstyle ปกติก็จะมี Power Header Intercept Rapid Quick Step แล้วก็ Relentless ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบสี่ แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ปั๊มได้ปะอ่า control sprint ต่อ เฮ้ยมันเอาตัวรอดดีกว่าที่คิดว่ะ ดีกว่าที่คิด เป็น Renato ที่เล่นง่ายกว่าภาคอื่นภาคอื่นๆอะ ไปได้ปะ โอ้รู้สึกว่าน่าจะเก่งว่ะ โอ้โหบังเหลี่ยมมิดเลยอะ อย่าบอก โอ้ my god โอ้ my god นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่ง SBC ที่ทุกคนรอคอยว่ะ ขึ้นมา ล่างมา เรนาโต้ซิ่งได้ปะ เดี๋ยวลอง trigger ให้มันดิ โอ้ไม่ได้ว่ะ บึ้มไปลาม ได้ปะเอาบอลลง โอ้ my god โอ้ my god Renato มันสามารถเล่น ซี เอ็ม ตัวบุกก็ได้ เพราะว่าเรื่องเรื่องการเล่นเกมรุกแม่งสุดมากอะ เออสาวะสวย เออยิงคู่สาวะ combo กันดีว่ะ ล่างมา Renato ดึงรอแป๊บ อ่ะ ซิ่งเลย assist เป้า ล้ำเป้าวะ โอ้ไม่ล้ำด้วย โอ้ my god อีกแล้ว โอ้ my god สามรอบแล้วมั้ง คือมันสามารถจ่ายก็ได้เล่นเกมรุกก็ได้เล่นเกมรับก็ได้ ไม่ขาดแม้แต่นิดเดียว Renato ซิ่ง เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง trigger เปลี่ยนแกนไปดูดิ โหดูมันเอาตัวรอดดิ โอ้โหดูมันดี ดูมันดี ดูมันทำดิ dribbling คือผ่านมากอะปกติมันดูแบบไม่ใช่ขนาดนี้อะร่างอื่นอะ มันเล่นสเก็ตปะเนี่ย โอ้เข้า มันเล่นสเก็ตปะเนี่ย มันเวอร์มากว่ะ มันเวอร์มาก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 อะ ได้ปะ Renato ซิ่งไป เออ trigger โดนมันด้วย เต็มตัวนะ เดี๋ยว trigger run เลย ดูดิ ดู speed ดู speed แล้วการชิงเหลี่ยม อย่าขยับโก ไม่พลาด เรื่องยิงนะ ผมบอกเลย ไม่ต้องเขียวก็โคตรคมอะ มา Renato ซิ่งเลย เจอมัน cross ให้ได้ปะ นานๆทีอะ ไม่ได้ได้วะ อู้นิดเดียว อ่ะ Renato โอ้ my god โอ้ my god มันมันมันควรจะหยุดแบบมันมันโกงเกินว่ะ เดี๋ยวลองฝากให้ด็อกบาร์วิ่งเข้าไปในกรอบดิ บึ้มไป โอ้พี่ตัว ไม่เป็นไร ได้อยู่ ล่างมา Renato เติมแล้วนะ ผมบอกเลยถ้า ซี เอ็ม ตัวบุกโคตรเถื่อนอะดูดิ จังหวะ control sprint อะ แล้วบวก balance เก้าสิบเก้าอะเฮ้ย ยังได้อีก เฮ้ย มันเวอร์อะ เฮ้ย มันเวอร์อะคือมันมีทุกอย่างแล้วว่าตอนเนี้ย มา RENATO ตัดบอลต่อ มาดิ โอ้โหแล้วเย่งขโมยมาเลยอะบอลดูดมากอะ ซิงได้ปะ นั่นแหละ trigger ให้ เดี๋ยวลอง ได้ปะวะ น่าจะได้นะ trigger run โอ้โห speed แม่งฉีกโหดมากอะ โอ้เดินเข้าโกดีกว่า rainbow ได้ปะ โอ้โหแฮ่เป็นการรีวิวที่สนุกเลยนะสี่จากสามตัวเนี้ย ผมให้ซันเชสที่หนึ่งก็ได้ เต็มตัว RENATO แทงมาโหดู passing แม่งดิ assist ไป โอ้นิดเดียว passing แบบมันดีทุกรูปแบบเลยเว้ย มาตัดบอล oh my god อันนี้ขโมย อันนี้ไม่ไม่ได้ตัด อันนี้ขโมยเลยเว้ย มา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  อันนี้ผมว่าเข้าแน่เว้ย คือมันเป็นตัวที่แบบเปิดน้ำหนักดีมากอะดูดิ ด็อกบาร์ฟินฟินอะโอ้โห เปิดน้ำหนักดีมากอะแล้วก็ long ball pass คือแบบจุดเด่นเหมือนกันอะ ซาวะสวย โหช่วยกับซาวะโคตรดีอะแบบ combo กันมากอะ ดีและไม่ skill ห้าคือ skill สี่สี่แต่แต่ เอ ไอ โหดแบบโคตรอะ โอ้โห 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 โอ้ โอ้โห โอ้โห ดูดิ โคตรหลายอะ มาเหมือนเดิมสูตรเตะมุมที่บอกเลยว่าการันตีถ้ามี RENATO นะ น้ำหนักโคตรดีอะ ดูดิ โอ้โหนิดเดียวอีกแล้ว คือน้ำหนักทำให้หม่งจ่อๆได้เลยเว้ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ตัวให้ดู เรื่องเท้าซ้ายเท้าขวานะ ผมบอกเลย การันตีแน่อันเนี้ย ดูดิ เรื่องเรื่องเปิดเตะมุมนี่แบบโอ้โห น้ำหนักสวยมากสวิงคือเข้ามาเลยอะ มาเดี๋ยวลอง trigger back แล้วเปิด long ball pass ดิ โอ้โห สุดๆ โอ้โห เก็บเข้าอะ long ball pass เรื่อง trigger run พวก back ไปอะโคตรสวยเลย มา เอ้ย เจอเพจเหรอ โอ้โห RENATO เมื่อกี้ เมื่อกี้ RENATO เห็นปะวิ่งชาร์จเข้ามาเองเลย เอ ไอ โคตรสุดอะผ่านมาก เต็มตัวนะ เต็มตัวนะซันเชส โอ้โห ยืนกองหลัง ซี บี ยังได้อะแบบตันแบบฟินมาก นะ trigger trigger back เหมือนเดิมดูนะ ดูแม่งดิ ดูดู long ball pass มันดิโคตรสุดล่างมา แทงได้ปะลองโอ้โหก็จะแทงให้ดึงจังหวะเกิน มาลองดูหยุดหนึ่งทีลากอเกต้าแล้ว control sprint ล้วน เวลา control sprint นะแค่เข้าช่องตรงกลางเว้ย ไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะเข้าจุดเกรงใจเขาอะอ้าว เข้าปะเนี่ย น่าน่าจะเข้านะ น่าจะเข้านะเกมค้างเฉยอะไรวะสงสัยตัวมันโกงเกินไง อี เอ บอกเฮ้ยลิฟคืนดิตัวนี้แม่งน่าจะ bug ว่ะ ราไม่ใช่ไม่ใช่รามิเลส <laughs> เอิมใครนะ RENATO SANCHES เลย ลองตักไปดิไม่เอาดีกว่า control sprint เล่นทีเผลออะ <laughs> ทรงเอาจริงทรงแม่งเหมือนคนที่แบบ control sprint ไม่ค่อยดีเว้ยแม่งดีแบบดีมากอะ ผมกล้าเล่นเลยนะเว้ย อะไรต่ออะไร มาเอา เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> อู้อ่ามีแก้ตัวเล็กน้อย มีแก้ตัวเล็กน้อยมา ไปก็ไปให้สุด ตัวแบบ Renato เนี่ย เนี่ย สมมติยืนปีกขวาดูดูความซิ่งมันดิ ดูความซิ่งมันดิ คือ skill ห้ามึงแบบ end game แล้วอะ มา control sprint หักเข้าในเหมือนเดิมนะ ดูนะ เล่นทีเผลอเข้าช่องตรงกลาง ยิง จบ จบ มันควรโดน nerf มากตัวเนี้ยสำหรับบทสรุปของ Renato Sanches เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้ เก้าจุดห้า passing ผมให้ เก้าถึงเก้าจุดห้า dribbling ผมให้ เก้าถึงเก้าจุดห้า defending ผมให้ เก้าถึงเก้าจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ เก้าจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักๆของ Renato Sanches นะสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือตัวเนี้ยดีทั้งรุกและรับ ซึ่งในเรื่องของเกมรุกเนี่ยอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้ด้วย คือพอผมลอง Renato Sanches เกมแรกเนี่ยผมคิดว่าแบบผมว้าวจริงๆอ่ะเพราะว่าตัว Renato Sanches ถ้าเทียบกับภาคก่อนๆนะตัวนี้เกมรุกดีขึ้นเยอะ และสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบในตัว Renato นะคือ long ball pass จังหวะเล่นเกมสวนกลับหรือว่าเปลี่ยนแกนเนี่ยทำได้ดีแบบ perfect มากๆ มาเริ่มกันที่ในเรื่องของ pressing นะถ้าถามผมว่าตัวเนี้ยมันมีความไวหรือเปล่าสำหรับผมนะถือว่าไวแบบผ่านจริงๆ แล้วก็ตัวเนี้ยมีทั้ง quick step แล้วก็ rapid pass ซึ่งมาเสริมในเรื่องของ pressing ด้วย ส่วนในเรื่องของ shooting เนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยยิงแรงมากเพราะว่ามี shot power เก้าสิบเก้า ตัวนี้ถ้ายัดเขียวไปเนี่ยตะข่ายขาด ส่วนถ้ายิงแบบไม่เขียวเนี่ยผมคิดว่าความคมเนี่ยอยู่ในระดับกองหน้าได้เลย มากันที่ในส่วนของ passing นะ passing ของตัวนี้ผมคิดว่าถ้ามันไม่มี long ball pass มาช่วยนะผมคิดว่า passing มันอาจจะดูเฉยๆก็ได้ แต่พอมี long ball pass เนี่ยอันนี้ย้ำนะตัวนี้เปลี่ยนแกนได้ดีมากๆ แล้วก็จ่ายช็อตเวอร์ๆได้ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยตัวนี้ไปกับบอลดีมากๆ ไปกับพวก technical พวก control sprint เนี่ยได้ดีมากๆ คือพอมันมีตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็น option เสริมให้ Renato เนี่ยสามารถมุดเข้าไปเล่นในกรอบในพื้นที่แคบได้ดีขึ้น และสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ defending กับ physical นะอันนี้ผมเหมารวมแล้วกัน defending เนี่ยผมคิดว่า เอ ไอ เนี่ยเปรียบเทียบกับกูลิตได้เลย ซึ่งถ้าใครเคยเล่นกูลิตเนี่ยจะรู้ว่า เอ ไอ มันดีแค่ไหน แล้วก็ auto defense เนี่ยมันดีแค่ไหน และในเรื่องของ physical นะตัวนี้มี strength เก้าสิบหก aggression เก้าสิบเจ็ด เนี่ยจังหวะไหล่ต่อไหล่หรือปั๊มบอล ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยถือว่าไว้ใจได้ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของ stamina เนี่ยตรงนี้ให้มา เก้าสิบ บวกกับ relentless นะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ยืนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแบบชิวๆแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอา Renato Sanches ตัว flashback ในราคา สามแสนเก้าหมื่น เนี่ยมาเปรียบเทียบกับรามิเรสตัว Fantasy FUT ในราคา สี่แสนเก้าหมื่น นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวนี้นะผมต้องใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า Renato Sanches เนี่ยเก่งประมาณคูณสองคูณสามของรามิเรสเลย ซึ่งรามิเรสเนี่ยถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งมากๆเหมือนกันผมให้เก่งกว่าพวกยายาตูเล่อะและสิ่งสำคัญที่ทำให้ตัว Renato Sanches เนี่ยมีความ โอ พี แล้วก็มีความคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันมีความเล่นง่ายที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็มี technical pass ที่แบบเป็นลูกหากิน แล้วก็เป็นตัวที่แบบมีทั้งเกมรุกเกมรับแบบ perfect ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมพูดจริงๆเลยผมให้ สิบ เต็ม สิบ อีกตัว แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมก็จะเอา Renato Sanches ตัว flashback เนี่ยมาเปรียบเทียบกับรามิเรสตัว Fantasy FUT อีกรอบหนึ่งก่อนอื่นเลยผมขอสรุปสั้นๆ แบบให้ได้ใจความแบบให้เห็นภาพไปเลยแล้วกันสำหรับรามิเรสเนี่ยถ้าเทียบกับพวกตัวฮีโร่ทั่วไปหรือว่าตัวฮีโร่ที่แบบอยู่ tier เดียวกันนะผมให้ที่หนึ่งในกองกลางเลย แต่พอเกมเนี้ยมาถึงช่วง Team of the Season เนี่ยเป็นช่วงที่แบบมาตรฐานมันสูงขึ้นเยอะมากๆ ผมคิดว่า จากที่ลามิเลสเนี่ยจะอยู่ S บวกอ่ะสมควรจะลงมาอยู่ S บนบนมากกว่า ส่วน RENATO SANCHES เนี่ยผมต้องย้ำอีกรอบนะ มันเก่งประมาณคูณ สาม ของตัวลามิเลสอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงตัวเนี้ยผมคิดว่าอยู่ S บวกแบบกลางๆ top top ยังได้เลยอ่ะคือส่วนตัวผมเนี่ยยังไงผมก็ทำตัวนี้แน่นอน และเคมีของทีมผมเนี่ยก็จะลดไปด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่แคร์เลยแม้แต่นิดเดียว ส่วน FUT Champ week นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า RENATO SANCHES เนี่ยเต็มเซิร์ฟแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเล่นเป็นรายชั่วโมงเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยนะ และสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างลง FUT Champ หรือว่าเหนื่อยกับการลง FUT Champ เนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยก็มีทีมงานพร้อมให้บริการครับบ๊ายบาย